บอกว่าแฟนผมเนี่ยกินยาคุมมานานหลายปีแล้วครับ พอเลิกกินยามาได้ สองสาม เดือน แฟนเนี่ยก็ประจำเดือนมานะคะ หลังประจำเดือนมา สี่ห้า วันเนี่ย ผมก็ปล่อยในอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสท้องไหมครับ รบกวนหน่อย ถ้าผมจะกินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะช่วยได้ไหมอืม
อ๋อค่ะ เมื่อไหร่ที่ยังไม่พร้อมจะมีลูกอะนะคะ และเราไม่แน่ใจ
อืม
นะคะ โดยเฉพาะของการนับวันปลอดภัยเนี่ยนะคะ การกินยาคุมฉุกเฉินเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ
อืม ค่ะ
คือเดิมมีความเชื่อที่ไม่ ไม่จริง ก็คือกินยาคุมฉุกเฉินตลอดชีวิตห้ามเกิน สี่ ครั้งจะเป็นมะเร็ง
อืมอืมอืม
นะคะ ก็งานวิจัยก็ชัดเจนว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ในการคุมกำเนิดนะคะ หลังมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ทั่วๆไปก็กิน ตอนนี้เปลี่ยนวิธีกินก็คือเดิมมีการแบ่งกิน
อืม ค่ะ
หนึ่ง เม็ด สิบสอง ชั่วโมง ปัจจุบันก็กิน สอง เม็ดไปเลย และบางชนิดก็ทำชนิดเม็ดเดียวน้องตั๋ง
อา
นะคะ
ค่ะค่ะ
อ่ากินเม็ดเดียวไปเลย ก็จะคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ ก็คือภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
อืม
นะคะ แต่จริงๆแล้วพบว่าถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์ซ้ำ กินซ้ำจะดีกว่า
อืม
เออ ตอน ตอนแรกชวลีก็เข้าใจว่ากิน สมมติว่ากิน หนึ่ง เม็ดเนาะ หรือ สองเม็ดทีเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ซ้ำ ไม่ต้องกินละ เพราะมันคุมได้ตั้ง
อา
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่ว่างานวิจัยบอกว่ากินซ้ำดีกว่า เพราะว่าโอกาสพลาดมันจะมีนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็อย่ามีซ้ำหลายครั้งเกินไปนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ จะต้องกินยาซ้ำ แต่ก็ถือว่าปลอดภัย ดังนั้นเมื่อมีเพศสัมพันธ์ที่เรายังไม่พร้อมจะมีลูก อันนี้ก็ควรจะรับประทานยาคุมฉุกเฉิน แต่ยังไงก็ตามคำว่าฉุกเฉินนั้นหมายถึงว่าเราไม่เตรียมการ ถ้าเราเตรียมการเรามีแฟนเป็นตัวเป็นตน ก็คุมเป็นเรื่องเป็นราวค่ะนะคะ
ค่ะ
กินยาคุมฉีดยาคุมนะคะ ฝังยาคุมนะคะใส่ห่วงอนามัย
อืม
ใส่ถุงยาง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพศสัมพันธ์แล้ว คุมกำเนิดยาคุมฉุกเฉินค่ะ
อืม
ภายในห้า วัน
ค่ะ
เออ ไปนึกออกแล้วไป
ยังทันอยู่ไหมคะคุณหมอ
ทันค่ะ ภายใน ห้า วันก็พบแพทย์ใส่ห่วง
อืม อืม
นะคะ ใส่ห่วงอนามัย ซึ่งเมื่อใส่ห่วงอนามัยเด็กจะมาฝังตัวไม่ได้ ก็จะเป็นการคุมกำเนิดวิธีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
รักคืออะไร